มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเก็บคะน้าทะเลนะคะ นี่ค่ะ นี่เลิกงานเร็วค่ะ หนึ่ง เอาอ่อนๆเลย สอง นี่ค่ะ สาม ดูสิ จะมีอีกป่ะ นี่ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ก็เพิ่งอ่อนๆเลย อันนี้เอาไว้นะคะ โอ้ มีหลายอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ กำลังอ่อนๆเลย ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย งามจังเลย แต่บ่เอานะคะ กอนี้ อยากเอาได้ที่มันอยู่ในดินค่ะ อร่อยดี นี่ค่ะ เอาไว้เก็บ ให้เขาแตกยอดก่อนค่ะ เพราะมันเป็นสีม่วงด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อีกกอนึง แต่ว่าก็ไม่เอาค่ะ เพราะมันอยู่ใกล้ทาง นี่ งามงาม ไม่ขุด เอาไว้ให้คนอื่นเด็ดค่ะ นี่ค่ะเพื่อน โอ้ย อย่างใหญ่เลย หักได้ป่ะเนี่ยค่ะ โอ้ หักไม่ได้ค่ะ มันอยู่ลึก ตัดเอาค่ะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ โอ้ มีสองหน่อค่ะ มีสองหน่อนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่หน่อน้อยนี่เอาไว้ค่ะ แมว เอาหน่อใหญ่ โอ้ ลมแรง ลมแรง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรานั่งบังลม บังลม โอ้ย มันอยู่ลึก ขุดเอาเลยได้เลยค่ะ พี่สาวนาอยากกิน เพื่อนไม่สบาย เอาไปให้พี่สาวหน่อยค่ะ เดี๋ยวนะ นาขออนุญาตขุดก่อน นี่ค่ะเพื่อน หักเอาเลย หักได้ปะ ไม่ได้ค่ะ ดินมันถม นี่ค่ะ สองหน่อ หน่อน้อยเนี่ยไว้ให้มันเกิด <laughs> แต่มันหัวมันยังอยู่ใต้นู่นค่ะ ไม่ตายหรอกค่ะ นี่ค่ะเพื่อน กำลังแตกค่ะ แต่ว่ามันเป็นสีม่วงค่ะ กำลังแตกงามๆ สีม่วงก็กินได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันแล้วแต่คนชอบเนาะ นี่ค่ะ เต็มไปเบิดเลย น้าไม่เอาค่ะ ไว้ให้มันเกิด อยู่ตรงนี้ กำลังหมุนดินขึ้นมาเลยค่ะ โห สีม่วงถ้าใต้ดินก็อร่อยเด้ค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ขุดแล้วค่ะนี่ เนาะ นี่ค่ะ มีต้นเดียวเขาลูก ยังออก นี่ค่ะเพื่อน ขุดแล้วนะคะ หักเอาได้ปะ โอ้ บ่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันกระเทือนราก ค่ะ ตัดเอา โอ้ย งามๆ ทั้งนั้นเลยค่ะนี่ ลมแรงบ่ค่ะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน นี่ โอ้โห อย่างงามเลยนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย ดึงไม่ออก ตัดไม่ได้นิดนึงค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แต่อันนี้นะไว้นะคะ นี่ นี่เอาค่ะ สาม นี่ค่ะ จะเต็มตะกร้าแล้ว พอแล้ว พอหรือว่าจะไปต่อดีคะนี่ ยังไม่มาครึ่งทางเลยนะคะนี่ นี่นะคะเพื่อนๆ นาเจอนี่อีกกอนึง ไม่เจอหรอกค่ะ เจอเยอะ แต่ว่านาจะเอานี่อีกกอนึง นาก็จะพอแล้วนะคะ นี่ มันงามค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อุ้ย ลมแรงเปล่าคะ เดี๋ยวนาขุดก่อน งามเลยค่ะ สีเขียวด้วย อร่อยเนี่ยค่ะ โอ้ เขาขึ้นไม่ได้ ต้นหินมันทุบอยู่ ทับอยู่ อุ้ย ตายแล้ว นาไปขุดเอานี่มัน โอ้เนาะ นี่ค่ะ โอ้ย ทำยังไงเอา เจ็บเล็บมือหมดแล้วเลยค่ะ ลมแรงบ่คะ เดี๋ยวนั่งบังลมก่อน ค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็นปะคะ นี่หักเอาเลย โอ้ อย่างยาว อุ้ย ตายแล้ว นาก็ว่ามันไม่ยาว นี่ นี่ค่ะ เพื่อนๆ งาม งาม โอ้ อันใหญ่นี่อีกอันนึง อันเล็กเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ โอ้โห เพื่อนๆ ดู นี่ค่ะ โอ้ มันหักอ่ะ นาว่าจะเอาไว้ ดูสิคะ ทำไมมันหักก็ไม่รู้ มันเน่าค่ะ นู่น โอ้ ขอโทษทีเนอะ โอ้ย อันนี้กำลังเป็นจีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวลองขุดดูสิ มันเน่าหรือว่ามันเน่าคะ ขึ้นไม่ได้มันก็จะเน่า นี่ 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 โอ้ ขุดยากจังเลย โอ้ ลมก็แรงเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย มันเน่าค่ะ เพื่อนค่ะเนาะ ไม่ดี เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ค่ะ เน่า ไม่เอาค่ะ อันนั้น ดี นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผลงานวันนี้ พอแล้วนะคะนะ พอแล้ว มันเต็มตะกร้าละ พอกินแล้วค่ะ พอแบ่งกับพี่สาวแล้ว เดี๋ยวขี้เกียจเดินแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาวันหลังเองนะคะ นั่นค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆ นะ เห็นเขาตกปลาอยู่ตรงนู้น เขาบอกนะว่าได้ 11 ตัวว่าเมื่อกี้ นึกว่าจะให้สักตัว แหม <laughs> ฝรั่งนี่ไม่ขอมันก็ไม่ให้จริงๆ นะคะ นะคะเพื่อนๆ คะ คลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวแล้วนะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยจ้า แดดดีดี ลมก็แรงนะคะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ จบด้วยคะน้างามๆ นี่ค่ะ แดดเปรี้ยงเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ